นี่ผมสิมาสอนวิธีเฮ็ดเบ็ดนะครับเนาะ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือดวงเบ็ด เสือก แล้วก็ ไม้ไฟแช็ก แล้วก็ คันเบ็ดนะครับเนาะเอามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเนาะดวงเบ็ด ต้อง ใส่เงินตะกรุดเบ็ดนะครับใส่เงินตะกรุดเบ็ด เราอาจจะได้เรียนในลูกเสืออยู่ ดึงเส้นหนึ่งทบก่อน แล้วก็จงเส้นหนึ่งไว้ครับถ้าดึง ปกติต้องใส่แขวกัดนะครับอันเส้นที่มันเหลืออยู่ เพราะมันจะแน่นกว่า ในการที่จะดึงมือซื่อ ครับขออนุญาตใส่แขวกัดด้วยครับ ครับ วันนี้เราได้ดวงเบ็ดแล้วนะครับเนาะต่อไปเราสิเฮ็ดแนวที่ คันเบ็ด ไว้ตะกอนะครับ ครับเกี่ยวชักสองรอบนะครับเนาะ แล้วก็ดึงส่วนผูก ครับจงช่องพอประมาณจักเส้นสองเส้นเพื่อได้เกาะเบ็ดนะครับ อันนี้แล้วแต่คนมักสั้นมักยาวนะครับเด้อ ครับมันจะเป็นสองตองผูกไว้ ครับวันนี้เราสิใส่ไฟแช็กล่นตัด นะครับตัดออก ครับเก็บส่วนดีๆครับ วันนี้เราจะเอาสายเบ็ดที่เราตะกรุดไว้ มาผูกใส่หัวนะครับเด้อ เราต้องกาก่อนว่าดึงมาได้ส่ำใด ครับ ครับวันนี้ก็ ล่นเก็บเพื่อเก็บรายละเอียดครับ ครับล่นหัวแล้วก็มาล่นตรงดวงเบ็ดนะครับ ที่เฮาเฮ็ดอันเกินไว้ แต่ว่าต้องปลดออกมาก่อนนะครับย่านมันไหม้เสือก ย่านมันไหม้เสือกนะครับต้องปลดออกมาก่อน ครับวิธีกะมีส่ำนี้แหละครับการเฮ็ดดวงเบ็ดในการใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบในบ้านเฮานะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ